สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาลองกินนะคะ นี่ มะตูมลูกใหญ่ๆแบบนี้ใครเคยกินไหม อันนี้น้องน้ำหอมก็ยังไม่เคยกินนะคะอันนี้ครั้งแรกนะคะเนาะ แม่เขาให้แม่มานะคะ ทุกคนเราจะลองกินมันจะกินยังไงทุกคน กลิ่นหอมมากเลยนะแข็งอ่ะเปลือกแข็งแข็งทุกคนค่ะเคยกินแต่หนังมะตูมนะคะเนาะแต่ลูกแบบนี้ยังไม่เคยกินนะคะนะ เราจะทำยังไงจะได้กินได้ค่ะทุกคนเห็นแม่บอก ต้องเอาอันแข็งๆอ่ะเนาะ แล้วก็ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ เราต้องทำยังไง นี่ค่ะทุกคนเราก็เอามีดนะคะ ทุกคน เอามีดแล้วก็ แคะมาโอ้ยเนื้อจะเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะ หอมมากเลยค่ะ เอามีด แคะเหมือนมะพร้าวอ่ะสับๆเขาดับอะไรนะเขาเรียกอะไร นี่ค่ะ ชิมดูก่อน หอมมากทุกคนเนื้อเขาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ โอ้เพิ่งเคยเห็นนะคะ เนี่ย เป็นสีเหลืองอ่ะเหมือนลูกตาลเหมือนอะไรทุกคน นี่ แต่ว่ากลิ่นหอมมากนะ ต้องชิมก่อนนะคะ ทุกคน เป็นยังไง ไม่เคยกินทุกคนขานี่ดู สีเหลืองน่ากินนะคะ อันนี้คืออีกฝาเขาอีกครั้งหนึ่งทุกคนนี่ค่ะ โอ้น้องน้ำหอมเพิ่งเคยเห็นเด้อทุกคนนี่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะกลิ่นหอมใครเคยกินบอกหน่อย ว่ายังไงอร่อยไหมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แต่แบบว่าเส้นใยของเขาว่าเหมือนลูกตาลดิเขามีย่างด้วยทุกคนนี่กินได้ไหมเนาะ ชิมก่อนนะ อร่อยทุกคนเขามียางอยู่ข้างในอ่ะเขาเรียกอะไรเนี่ยเห็นไหม อร่อยอร่อยทุกคนค่ะ วันนี้มันมีเม็ดเขาอยู่ข้างในแบบนี้ เห็นไหมยืดยืดอ่ะ ผลไม้นี่ ครั้งแรกทุกคนเดี๋ยวเอา กินตรงฝามันก่อนเนาะ
ไม่หอมด้วยอ่ะ
หอมมากเลยน้ำปั่นยังบอกหอมเลยทุกคน ลองชิมก่อน
แต่กลิ่นน้ำเหมือนน้ำดอกไม้แล้วอะ
นี่ค่ะ ขูดเนื้อออกมาจะเป็นแบบนี้ จะ ผัดผัดฝาดฝาดนิดนึงนะคะเนาะ แต่ว่าอร่อยนะคะ โอเค ทุกคน กินก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้ะ เดี๋ยวน้องหอมจะหาของ ที่ยังไม่เคยกินมากินนะคะเนาะ